วิธีปิดการแจ้งเตือนกระดิ่งจาก YouTube นะคะ รายการต่างๆที่เรากดติดตามไว้นะคะ ถ้าเยอะเกินไปเวลาแจ้งเตือนพร้อมๆกันนะคะ จะทำให้เราแจ้งเตือนเยอะนะคะ เราสามารถปิดกระดิ่งได้นะคะ แต่สถานะยังติดตามเหมือนเดิมค่ะ มาดูวิธีกันค่ะ วิธีปิดการแจ้งเตือนแอป YouTube ค่ะ รายการช่องที่เราติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของลูกกดติดตามไว้หรือเรากดติดตามเองนะคะ เวลาเขาอัพคลิปนะคะ พร้อมๆกันมันจะแจ้งเตือนเยอะเลยนะคะ เราสามารถปิดการแจ้งเตือนได้นะคะ แต่สถานะยังติดตามเหมือนเดิมค่ะ เข้าไปที่แอปของ YouTube ค่ะ แล้วไปที่หัวข้อกำลังติดตามอยู่ด้านล่างนะคะ แตะเข้าไปเลย รายการที่เราติดตามนะคะ ทั้งหมดมีใครบ้างนะคะ เราสามารถเปิดดูได้เลยนะคะ ดูที่ทั้งหมดค่ะ แตะดูค่ะ สังเกตนะคะว่ารายการพวกนี้ที่เราติดตามเขาอัพเมื่อไหร่เราก็เห็นตลอดเวลา แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้กระดิ่งสั่นแจ้งเตือนเราตลอดเวลา เวลาที่หลายๆช่องที่เราติดตามนะคะ แจ้งเตือนพร้อมกัน เราสามารถเลือกได้ค่ะ ตัวอย่างเราจะไปที่ NongYhok Family นะคะ แตะเข้าไปได้เลย อันนี้เราเปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เวลาลงคลิปก็จะแจ้งเตือน ทีนี้เราจะติดตามเหมือนเดิม แต่เราไม่เอาแจ้งเตือนก็ทำได้ ให้เลือกมาที่ปรับเปลี่ยนในแบบของคุณนะคะ แตะมาแบบนี้เลย กระดิ่งตัวนั้นก็จะหายไปนะคะ แค่ไม่มีแจ้งเตือนนะคะ แต่เขาลงอะไรเราก็ยังได้เห็นได้รับชมตามปกติค่ะสำหรับใครที่มีลูกใช้งานด้วยนะคะ ช่องการ์ตูนช่อง YouTube ต่างๆ ที่ลูกกดติดตามไว้เยอะๆนะคะ ถ้าไม่ต้องการให้แจ้งเตือนแต่สถานะยังติดตามเหมือนเดิมก็ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ วิธีปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะคะ คือสถานะเรายังติดตามเหมือนเดิมนะคะ แค่ตอนเขาลงคลิปไม่ต้องให้แจ้งเตือนค่ะ เราสามารถเข้าไปเปิดดูได้ค่ะ เพราะว่าการแจ้งเตือนแต่ละครั้งเนาะเพราะว่า Facebook เราติดตามกันหลายช่อง ตัวเรากดเองตัวลูกกดด้วยนะคะ หลายๆช่องพร้อมการแจ้งเตือนนะคะ เครื่องเราก็จะใช้เปอร์เซ็นต์แบตเยอะค่ะ ในการแจ้งเตือนแต่ละครั้งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ